ไปทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอวนดักปลาเนาะ อันนี้ก็ โอ้ย เดี๋ยวสิไปเบิ่งพ่อบ้านกับเด็กน้อยไปก่อนละจ้ะ ไปล่วงหน้าย่างไป อันนี้ก็สิย่างไปตามหลังเนาะ แล้วเราก็สิไปเบิ่งว่า เอ้อ ได้ปลาบ่ ฝนตกน้ำหลาย ก็เลยเอาอวนไปดักปลาพอได้กับข้าวพี่น้อง จักสิได้บ่ นี่ค่ะ เราย่างตามทางไป พ่อบ้านกับเด็กน้อยไปก่อนแล้ว ย่างตามหลังไป ไป โอเค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะพี่น้อง ไป
ปูก็มีเอานั่น
เอาอีปูนำ
เปิดนะ อืม
หยุดซะ
ปลา ปลาดุกปลาดุก หนึ่งตัวแล้วไม่ปลาไอ้หนูนั่นมาขี้โกงโอ้มีอีปูโอ้ยช่วงนี้ฝนตกปลาหลายอยู่ดอกอีปูก็น่าจะหลายอุ้ย
หมอปลาดุกเช้ายังบ่ทันตายยังเกือบพองแล้ว
ปลาไอ้นั่นไหม
อืมเกือบพองแล้วแต่ยังเอาได้อยู่ปลาหมอนมันเอาง่ายหรอก
อุ้ยแต่มันตายยากคือหยังนี่ปลาไอ้นี่
ตาตาหลุนออกมาเลย
มีอีปูอีกแล้ว
โอ้ยแล้วกันเอาลุกก็บ่มีหยังมันยังหมอบอยู่อย่างห้อยมันมากัดมันมากัดโตปลา
อืมใช่อืม
พอ
อ่าแม่โดตาตา
พันมั่วเบิด
บ่ลงดอกมันยืนเบิ่งซื่อ
ถ้าฝนมาตกมันจะติดอยู่ไหม ฝนตกจะกิ่งติดเยอะเลยจะกิ่ง ฝนตกแห้งๆน้ำมันขุ่น ปลาช่อน ต่อยังดิ้นอยู่ อยู่ท้อง นั่นแหละ
กำลังไป
อยู่ยังไง
อืมได้อีปูนำตัวนี้
หัวจุกเต็มเลยเด้นี่
โตเบ้อเริ่ม
เอาแม่ กับแก่ปลามากัดคน
เนี่ยฝนตกนี่ได้เยอะ มีไข่นำไหมเนี่ย
ถุงนี้ให้เขามาดักบอกจริง
มันมี มันมีไข่นำอีหลี อ่ะเอาละลายเอาลูกมันออก ลูกมันออกไปแล้วเมื่อกี้นี่ นั่นนั้นลูกปูทั้งนั้นเลย
อืมรุดออกไปแล้ว
มันหลุดไปเดี๋ยวมันก็ใหญ่
ตัวนี้รุดพอดีเลย
โอ้ย เอา
โอ้ยปลาปลาตายกันยังแข้ง เนี่ยปลาสลิด ปลานั่นก็ไม่ติดว่ะ มันมีปลาไอ้นู่นอยู่ตัวนึงมันเห็นตัวใหญ่อยู่ ครับ ใหญ่เติบแล้วมันเห็น มันอยู่เหมือนปลากระดีปลาเนี่ยปลาสลิด สลิดคล้อง
เป็นหยังสิขึ้นบ่ได้ มันมีทาง
โอ้อีกหนึ่ง หมอ ไปแบบมันจะมีปลาเนี่ย มันจะไม่กินปลาหรือมันขึ้นมาบ้าง
อีปูสี่ห้าโตแล้ว
มันจะไม่กินปลาแหละแต่มันขึ้นมามาติดอวนมาตอนนี้ อวนยังมี ต้องฉีก ปูมาฉีกว่าได้ แค่
มาว่าคือเจ้าอยู่เจ้าอยู่
โอ้ใคร
โอ้
ไหลออกเลย
ตายแล้วบอก ตายก็
ไม่ตายหรอกบ่ปลาดุกบ่ตายจักตัวตายแต่ปลาคอกับปลาหมอปลาสลิด
มีไข่พร้อม ไข่ปูด
มีไข่เต็มท้องไหลๆออกเลยไข่
ออกเลย
ฝนตกแล้ว
ไปซื้อมาใหม่
ถ้าฝนตกกันพอได้กินเนี่ยคลองเนี่ย ปลามันมาจากข้างล่าง
มันมาเต็มเบิดเพราะฝนตกถึงฝนเพิ่งแล้งนะ
โอ้ยยุ่งเทั้งมันเมื่อคืนก็เห็น มันนั่งอยู่ตัวเดียวเลยบ่ มันมั่วตัวบัด ส่วน
ท่องแล้ว
มันต้องติดแต่ว่าตอนนี้มันก็ยกมังหมอนบ่มี
น่าจะเพิ่งติดมื้อแลงนี่แหละ ต้นมันโยนอิหยัง แต่หนู คิริโม มีแต่ลูกอีปูเต็มเลยเมื่อกี้เพิ่นเขารัก
อืม บ่ นี่จ้าพี่น้องเมื่อกี้เฮาก็ได้ปลามาอันนี้ ปลาดุก จ๋า จ๋า เอออันนี้ อืมอันนี้ปลาดุกจ้ะได้ปลาดุกสามตัว ปลาคอ
สอง
<laughs> ปลาคอสองตัว แล้วก็อันนี้ปลาอีหยังเนี่ย
ปลาหมอปลาสลิด
อันนี้ปลา
ปลาสลิด
ปลาสลิดตัวหนึ่ง อันนี้ก็ปลาหมอจ้ะ
ได้อีปูมาพร้อม
มีอีปู <laughs> โอ้ยอีปู มีอีปูนำ
บ่บอกเขาจะหูว่าได้มาได้ไหน
ไปดักอวนพี่น้องดักอวนมื้อเช้านี่ก็เลยเพิ่งไปเบิ่ง นี่ปลาดุก ฝนตกน้ำมาก็เลยไปดักอุ้ยยังบ่ตายเลยนี่
ยังบ่ตายอีก
อืม
โอ้
พอได้กินพี่น้อง โอ้ย <laughs> เอ้ย <laughs> เห็นป่าเอ้า <laughs> อ่ะ